มีคนมาถามผมครับอยากได้วิธีคิดการตลาดแบบง่ายๆอ่ะนะฮะแล้วก็อยากได้ผลที่สุดด้วยนะครับแล้วก็ใช้เงินน้อยที่สุดด้วย มีวิธีไหมถ้าเป็นคนอื่นก็คงด่าไปนะครับผมบอกมีง่ายสุดไม่ต้องใช้เงินสักบาทเลยทำไงรู้ไหมไปดูคู่แข่งคุณคู่แข่งคุณเนี่ยที่เป็นเจ้าตลาดเนี่ยสมมุติว่าคุณจะทำครีม หรือคุณจะทำน้ำดื่มขึ้นมายี่ห้อหนึ่งมันมีเจ้าตลาดอยู่แล้ว คุณไปดูว่าเบอร์หนึ่งทำอะไรโปสเตอร์เขาทำแบบไหนโซเชียลเขาทำแบบไหนวิธีการสื่อสารเขาทำแบบไหนเขาพูดอะไรอย่างไรเขาผ่านเอเจนซี่คิดมาไม่รู้กี่เขาเรียกว่ากี่แสนกี่ล้านบาทแล้ว ดังนั้นถ้าคุณจะสู้เขาก๊อปเลยนะครับแต่ไม่ใช่ทำเหมือนเดะ differentiate ใส่ความเป็นไอเดียของคุณให้มันแตกต่างอ๋อโปสเตอร์เขาทำแบบนี้เขาพูดแบบนี้แต่กูเปลี่ยนสีไว้ถ้าเป็นกูกูจะพูดแบบนี้เว้ยอ๋อเขาใช้ KOL คนนี้อ๋องั้นกูก็ทำประมาณนี้เขาทำอะไรทำไปเลยเขาคิดมาแล้ว และเขาสำเร็จมาแล้ว ถ้าคุณสามารถทำตามได้ทั้งหมด และดีกว่านิดนึง มันก็จะชนะแล้วหรือเปล่า ดังนั้นบางทีไม่ต้องคิดก็ได้ ไปดูคู่แข่งทั้งสองสามเจ้าเขาคิดให้เราหมดแล้ว แล้วเราก็ differentiate มาซะ แล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จหรืออยู่ได้ในวงการนี้